vivo เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Y200 5G สุดทน ท้าชนทุกสเปค ในราคาเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท พร้อมกับเปิดตัว Watch 3 ด้วย มี 2 เรื่องเลยที่น่าสนใจ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
vivo Y205
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo นะครับที่มีการประกาศเปิดตัว vivo Y200 5G ในราคาเริ่มต้นที่ 10,000 และมีทอนด้วยนะครับและนอกจากนี้นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือที่มีความสามารถพิเศษแล้วเนี่ยยังพูดถึงนาฬิกาที่มีการเปิดตัวอย่าง Watch 3 เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าคอนเซปต์ของมือถือรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือทนทานนะครับ พร้อมท้าทุก challenge อันนี้ก็คือคอนเซปต์เขานะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าแบบประมาณไหนกันนะ ตัวนี้เนี่ยเสริมมาตรฐานนะครับกันน้ำกันฝุ่น IP64 ใช้งานได้เต็มตลอดทั้งวันนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จแบตที่เร็วถึง 80 วัตต์ ที่เรียกว่า Flash Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 80% ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นทำให้ไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนบางคนใช้แบบจริงจังหนักๆเฮ้ยอยากชาร์จแป๊บเดียวแบตเต็มอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะและในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยประมวลผลก็คือ Snapdragon 4 Gen 2 เสริมการทำงานนะครับมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือ RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 กับ RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 ช่วย boost การทำงานที่ลื่นไหลนะครับก็ถือว่าแรมเยอะนะหน่วยความจำก็เยอะด้วยนะครับในส่วนของหน้าจอให้ความละเอียด Full HD Plus AMOLED นะครับ Refresh Rate 120 Hz นะครับความสว่างสูงนะลำโพงสตูดิโอแบบคู่เพิ่มพลังเสียงที่สูงสุดถึง 300% เลยทีเดียว ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับตระกูล Y Series เนี่ยให้กล้องหลังที่มีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายภาพมุมกว้าง 120 องศาพร้อมกับเทคโนโลยี AI Aura Light นะครับที่ช่วยเติมปรับอุณหภูมิแสงได้อัตโนมัตินะครับพร้อมกับผลลัพธ์ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี AI เนาะที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็น AI Photo Entertainment นะครับ AI Is แล้วก็ AI Border นะครับหรือ Photo Border ที่ช่วยปรับคุณภาพให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเวลาถ่ายภาพในทุกสถานการณ์ ตัวเครื่องมี 3 สีนะครับ ที่น่าสนใจก็คือสี Titanium Silver นะ แล้วก็สี Creamy Violet นะครับ แล้วก็สี Dynamic Black นี่ก็มี 3 สีให้เลือกด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรนะครับ นอกเหนือจากมือถือแล้วอีกรุ่นหนึ่งแบบพูดสั้นๆแล้วกันก็คือ vivo Watch 3 นะครับ เทคโนโลยีการสวมใส่รุ่นแรกของทาง vivo นะครับ ที่มีมาให้เนาะ กันน้ำลึกได้ถึง 50 เมตร มี 3D Curve Glass นะครับ Full Always On Display นะครับในการใช้งาน ซึ่งเขาจะมีสีที่มาให้ก็คือสีดำ Asteroid Black นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายซิลิโคนต่างๆ ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะครับ ราคากันบ้าง vivo Y200 5G กลับมาที่มือถือก่อนนะ แรม8 GB ความจำ256 อยู่ที่ 9,999 บาท แรม 12 GB หน่วยความจำ 512 นะครับ จะอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับ ในส่วนของ vivo Watch 3 นะครับ นาฬิกานะจะอยู่ที่ 6,499 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษก็ 6,999 บาทนะครับ ก็จะมีแถมในส่วนของหูฟัง something ต่างๆ TWS True Wireless นะครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบนะหรือลองใช้โทรศัพท์มือถือตระกูลนี้มาบ้าง ก็เมนบอกใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆมาแชร์กันแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย